ถ้าเราพูดถึง Digital Divide หรือ Digital Inequality เนี่ย มันคือ risk ที่เป็นเทคโนโลยี risk นะคือคนน่ะ รู้ไม่เท่ากัน skill ในการใช้สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย ไม่เท่ากัน
ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับนี่คือซีรีส์ที่ชื่อว่า The Cyber Mindset นะครับกับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์และแขกรับเชิญพิเศษที่ให้ความรู้กับเราเป็นประจำในชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ซีรีส์ The Cyber Mindset นะครับนั่นคืออาจารย์ปริญญา หอมเอนกนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแนวโน้ม ของภัยออนไลน์นะฮะภัยไซเบอร์ ความไม่มั่นคงปลอดภัยนะครับสิ่งที่มันจะ เข้ามาถึงตัวเราแล้วมาทำร้ายเราหรือเป็นความเสี่ยงกับเราในปีข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วอาจารย์ก็ได้เล่าให้เราฟังไปแล้วนะครับถึงหกข้อด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านฟังคำนี้เสียงนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ อย่าลืมนะครับไปกดฟังสองตอนที่แล้วนะครับจะเป็นตอนที่อาจารย์ได้พูดถึงข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับและก็หกในบางส่วนวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ข้อหกนะครับงั้นทักทายอาจารย์และก็เริ่มต้นในเทรนด์ที่หกในอีกครึ่งหนึ่งต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมเรื่องของเทรนด์ในข้อหกนะฮะที่มีชื่อว่า from cyber risk to digital risk แล้วก็ from digital divide to digital inequality นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความหมายของ Cyber Risk Digital Risk เนี่ยอาจารย์ลงรายละเอียดในตอนที่แล้วนะครับแล้วก็มีพูดถึง Digital Risk ถึงเจ็ดอย่างที่เราจะไปลงรายละเอียดแบบชัดๆกันในตอนหน้า ในตอนที่หกนี้อาจารย์อยากจะท้าความรวมทั้งขยายความต่อในอีก part หนึ่งยังไงบ้างไหมครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ในตอนนี้เราก็คงจะมาอธิบายไอ้ Digital Risk ทั้งเจ็ดนะฮะว่ามันมีประกอบด้วยอะไรบ้างว่าหลายคนก็
ครับ
จะถามว่าอ้าว Cyber Risk อย่างเดียวมันไม่พอเหรอทำไมมันต้องมี Digital Risk ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
นะ Digital Risk เนี่ยมันก็ไม่ใช่คำใหม่นะมันก็ มีมาระยะเวลาหนึ่งละแต่ว่า เรายังไม่ค่อยเห็นภาพมันชัดนักแต่พอมัน แบ่งออกมาเป็นเจ็ดตัวเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เนี่ยมันก็เห็นชัดเลยว่าโอ้มันไม่ได้มีแค่ Cyber Risk นะ มันมี risk อื่นๆทั้งหกอย่างนะรวมกันกลายเป็นเจ็ด เจ็ด risk ด้วยกัน นะเพราะนั้นก็จะขอไล่เลยละกันอย่าง Cyber Risk เนี่ยเราไม่พูดถึงละเพราะว่าเรา พูดกันมาเยอะแล้วในหลายปีที่ผ่านมานะ เรา define ว่า Cyber Security Risk หรือว่า Resilience Risk เนี่ยทำให้ระบบเราไปต่อไม่ได้เนี่ย เพราะเกิดจาก Cyber Attack นะ Cyber Attack ก็คือการโจมตีทางไซเบอร์คือพวกแฮกเกอร์ พวกผู้ไม่หวังดีทั้งหลายแหล่นะจะมา DDoS จะมา ส่ง phishing จะมาปล่อย ransomware ปล่อย malware นะเป็น technical อ่ะนะออกแนว technical ที่เจาะเข้ามาในระบบแล้วดึงข้อมูลออกไป
ครับ
หรือว่าทำให้ระบบเราล่ม อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ธุรกิจเราดำเนินการต่อไปไม่ได้ อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็น cyber risk ที่ ที่ต่ออินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ก็มีโอกาสโดนเมื่อนั้นนะ นะองค์กรก็จะระวังเป็นพิเศษ
อืม
นะเราเองก็ต้องระวังเหมือนกันบางคนโดน compromise มือถือโอนเงินออกอะไรอย่างนี้ก็มีข่าวมามามาบ้างแล้ว ก็เห็นกันอยู่
ครับ
นะ คราวนี้มาดูข้อสองอ่า risk ที่สองแล้วกัน third party and cloud risk หมายความว่า ตอนนี้เราใช้อะไรก็แล้วแต่ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย เราใช้ระบบของชาวบ้านนั้นเลย
อืม
นะมันไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์ของเราเองไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ของเราเอง
ครับ
มันเป็นระบบของคนอื่น
อืม
นะก็ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติด้วยก็คือเรา ต้องเอา Data เราเอาชีวิตเราไปผูกกับเขาไว้ อ่าอยู่มาวันหนึ่งไม่มีแฮกเกอร์อะไรเลยแต่เขา config ระบบของเขาผิด เขาไปเซตค่าอะไรบางอย่างแล้วมัน error อะ human error อะไรก็แล้วแต่ระบบมันก็น็อกไป นะอัปเดตกันทั้งโลกเชื่อมกันไม่ได้ น็อกอาจจะมีตั้งแต่สิบห้านาที ครึ่งชั่วโมง นะล่อไป สองสาม ชั่วโมงครึ่งวันก็ยังมี นะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปใช้คลาวด์ใช้แพลตฟอร์มต่างเนี่ย เราต้องมีแผนสำรองฉุกเฉินไว้บ้าง อ่า Facebook ไม่ได้เล่นไม่ได้ก็เล่น ไลน์ ไลน์เล่นไม่ได้ก็เล่น ไอ จี ไอ จี ไม่ได้ก็เล่น WhatsApp อะไรเงี้ย แล้วก็เราไม่จะไม่ rely on cloud เจ้าใดเจ้าหนึ่งเจ้าเดียว แต่เขาเรียกว่า multi cloud
ครับ
หรือ hybrid cloud ก็คือว่า ถ้า cloud ยี่ห้อ A ล่มแล้วก็ไปยี่ห้อ B อะไรเงี้ยให้มันให้ system เนี่ยมันยังคงมีความ available availability ตลอดเวลาคืออยากจะ ใช้เมื่อไหร่ระบบก็พร้อมใช้ไม่ใช่ว่าอ่ะล่มไปนั่งตบยุงรอก่อนสามชั่วโมง อ่ะงานการไม่ต้องทำกันพอดีจะติดต่อลูกค้าอะไรก็มีปัญหาอย่างเงี้ย นะ เพราะนั้น third party หรือ cloud เนี่ยคือ risk ที่มันเกิดขึ้นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราเตรียมการสำหรับ ทางหนีที่ไล่ได้ว่าถ้า A ล่มแล้วก็ไป B B ล่มแล้วก็ไป C ทุกวันนี้เรามี mobile banking ตั้งเยอะแยะแบงค์ไหนล่มเราก็ใช้แบงค์อื่นโอนอารมณ์เดียวกัน นะเพราะทุกเพราะทุกระบบ mobile banking เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนโอนเลยเรา เราแค่เป็นผู้ใช้เฉย
ครับ
นะแต่เราก็มีหลายๆที่มาให้ใช้ เพื่อกันเหนียวว่าวันไหนที่ใดที่หนึ่งมันไม่ไม่ทำงานไม่ work เราได้ใช้ที่อื่นได้ นะ ส่วน risk ที่สามเนี่ย นะมันก็เป็น risk ที่เราเรียกว่า compliance risk อันนี้อารมณ์แบบ audit อารมณ์แบบ regulator ว่า เราไม่ได้ศึกษากฎหมายให้ดี แล้วอยู่มาวันหนึ่งเรื่องมาบอกว่าอ้าวคุณทำผิดกฎหมายนะอันนี้มีคนมาฟ้องมาร้องคุณว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะแบบนั้นไม่ได้นะ นะแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นกฎหมายวินัยคุณยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่เขาบอกให้คุณเตรียมการหนึ่งสองสามสี่ให้คุณไปทำ ไอ เอส โอ ทำ pen test ทำ awareness training ทำอะไร คุณไป critical infrastructure คุณบอก คุณไม่รู้ไม่เคยฟังไม่ได้ยินไม่มีงบมันไม่ได้อะ เพราะว่ามันเป็นขั้นต่ำที่คุณต้องพึงกระทำแต่พอคุณไม่ทำ คุณก็มีความเสี่ยงประชาชนก็เสี่ยงคุณเป็น critical infra คุณต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ นะอันนี้ก็คือ ความเสี่ยงจากการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะนั่นก็ข้อสาม ส่วนข้อสี่เนี่ยมันก็คือ automation risk ทุกวันนี้ ชีวิตเราอยู่กับ automation นะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นระบบคลาวด์อะไรต่างๆบางทีมัน ทำอะไรของมันเองในสคริปต์ใน เอ ไอ มันตัดสินใจมันมัน มันทำไว้เอาตั้งแต่ระบบสายพานในโรงงานเลยแล้วเข้าไปในโรงงานเนี่ยมัน automate หมดเลย นะสมมติมีใครไปเซตอะไรผิดนิดเดียวเนี่ย ไอ้ automation พวกนี้มันก็เข้าป่าไปเลย นะเพราะมันไม่ใช่มนุษย์นี่เป็น เอ ไอ เป็นสคริปต์เป็น machine เป็นอะไรพวกนี้ตรงนี้มันจึงมีความเปราะบางในตัวมันมาก นะแล้วมันสามารถจะ automation fail ได้ได้ตลอดเวลา นะแล้วพอ automation มัน fail เนี่ยเราหยุดมันยากละ เพราะมันทำงานโดย machine โดยคอมพิวเตอร์ นะอันนี้ก็ลองคิดดูว่า อะไรที่มัน auto auto เนี่ยบางทีอาจจะต้อง manual บ้างหรือเปล่าเพราะว่ามัน มัน auto แล้วมันหลุดโลกทะลุกาแล็กซี่ไป มันไปทำผิดทำถูกอะไรสารพัดเราต้องมารับ consequence เหล่านั้นหรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็น risk หมายเลขสี่อ่าต่อไป risk หมายเลขห้าอันนี้ไม่ต้องใครไกลเลยเอาแม่
ครับ
คุณแม่กับผมเลยเขาเรียก technology risk คือ
อืม
คน มนุษย์เอาเทคโนโลยีมาใช้โดยที่ skill ไม่เท่ากัน
อืม
นะพอคุณแม่มี skill ในการใช้งานมือถือห่างกับผมมาก คุณแม่อาจจะเป็นเหยื่อได้ง่ายกับผมความเสี่ยงคุณแม่ก็มีมากกว่า นะ หกข้อมูลรั่วไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้โทรมา อ่าคุณชื่ออะไรคุณออสคุณปริญญาคุณไปทำอะไรคือมันรู้หมดเลยมันรู้บัญชีรู้อะไรละหมด เลขบัตรประชาชนประชาชนอะไรพ่อเขาแตกมันรู้ทำไมมันรู้หมด ก็เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นมันถูกรั่วออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันมีซอฟต์แวร์ประเภทแบบใส่เบอร์ปุ๊บเลยรู้คนนี้ว่าชื่ออะไรทำอะไรมานะ search ไปกี่คนกี่คนก็เจอ แปลว่าข้อมูลคนไทย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนอยู่ในมือมันหมดแล้ว ก็ใช่ ทั้งมากน้อย ไม่เท่ากันแต่เอาเป็นว่า ข้อมูลทุกคนมันได้รั่วไปหมดแล้วอย่างแน่นอน แล้วเมื่อมันถึงจุดนั้นแล้วเวลาใครโทรมาอำเรานู่นนี่นั่น เราช่วยปักใจเชื่อว่ามันอาจจะเอาข้อมูลที่เรารั่วเนี่ย สวมรอยเข้ามาก็ได้นะนี่ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ ในข้อหกส่วนข้อเจ็ดข้อเจ็ดว่าเราไม่เกี่ยวอะไรกันหนึ่งถึงหกข้อเลยคือ มันเป็นเรื่องของบริษัทห้างร้านต่างๆที่ เราต้องมีคนมาทำงาน workforce เอาแค่บ้านเราไม่มีคนมาทำความสะอาดเนี่ยเราก็ลำบากละ
ครับ
นะคนทำงานที่บ้านไม่ใช่ว่าหาง่ายเลยนะบางที นะแล้วคนงานด้านหน้าไอทีล่ะ ทางด้านไซเบอร์ล่ะ มันหาง่ายที่ไหนล่ะ
อืม
ใช่ไหมก็จะ recruit ก็ยาก recruit เสร็จการ retain ให้เขาอยู่ก็ยิ่งยากยิ่งกว่า recruit เข้าไปอีกทำงานแป๊บๆสามถึงหกเดือนลาออกละ เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้หมด นะหรือไม่ก็บอกว่าของเงินเดือนขึ้นสองเท่าว่ามัน เงินเดือนมันต่ำเกินไปอะไรเงี้ย นะก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน นะพนักงานที่มาทำงานกับเราไม่ได้ว่าง่ายว่า จะอยู่ last forever สามปีห้าปีนี่ก็เก่งละ นะอยู่ได้อัตราเฉลี่ยตอนนี้คือแค่ปีเดียวเอง นะสองปีนี้โอ้โหต้องทำบุญเก้าวัดเลย นะถือว่า loyalty สูงมาก นะซึ่งปัจจุบันนี้มันมีสิ่งเร้าเยอะ
ครับ
มันมีอะไรที่แบบอ่ะตกเย็นไปเจอแล้วอ่ะคุณทำงานที่ได้อะไรอ่ะสามหมื่นโอ้ยผมหกหมื่นนะคุณ คุณดักดานอยู่ที่ทำไม ไปอยู่ผมสิ เดือนสองเท่าอะไรอารมณ์อย่างนี้มีเยอะแยะ นะเพียงแต่ว่าเราไปอยู่แล้วมัน เนื้องานเป็นยังไงมัน too good to be true ไหมคนให้เงินเดือนคุณเท่าตัวเนี่ยมัน ขณะที่ capacity คุณความรู้คุณเท่ากับสามหมื่นเหมือนเดิมแต่คุณกลับได้เงินหกหมื่นหรือเก้าหมื่นเนี่ยมันมัน
อืม
มันคืออะไร ใช่ไหมอันนี้ก็ถ้าไปมองแง่องค์กรก็ต้องหาคนมา
ครับ
fill in จะไป rely on คนใดคนหนึ่งไม่ได้ นะถ้ามองในแง่ของคนทำงานก็ต้องหาประสบการณ์ ไปปรับ LinkedIn ไปเพิ่มโปรไฟล์ไปนู่นนี่นั่น อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก เราเรียกมันว่า workforce risk ครับ ครับอ่ะก็จบแล้วฮะ
อืม
list number one number seven หนึ่งถึงเจ็ดครบแล้วครับคุณโย แต่ข้อหกก็จะมีประมาณประมาณนี้ครับ
ครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของ risk นะฮะ ในส่วนของอีกครึ่งหนึ่งของข้อหกนี่ฮะอาจารย์ที่น่าสนใจนะครับว่า from digital divide to digital inequality และสองอันนี้รวมกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันจะเป็นแนวโน้มหรือมันเป็นสิ่งไหนครับที่จะไปเกิดขึ้นในปีหน้า คืออย่างในส่วนของ digital risk เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ชัดๆนะครับว่าโอเคนี่มันเป็นเรื่องของความเสี่ยง แล้วมันดูอันตรายมีอันตรายในตัวเองนะฮะแต่ช่องห่างระหว่างดิจิทัลบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าความไม่เท่าเทียม มันก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่องค์กรหรือว่าประชาชนจะต้องจับตายังไงครับอาจารย์ครับ
คือเป็นอย่างนี้ถ้าเราพูดถึง Digital Divide หรือ Digital Inequality เนี่ยมันเข้ากับ risk หมายเลขห้าถ้าเราพูดถึง Digital Divide หรือ Digital Inequality เนี่ย มันคือ risk ที่เป็นเทคโนโลยี risk นั่นคือคนน่ะ รู้ไม่เท่ากัน skill ในการใช้สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยไม่เท่ากัน คุณแม่ผมกับผมในตัวอย่างเลย เมื่อ skill ของคนเนี่ยมันเกิด generation gap หรือ skill gap เนี่ย มันทำให้เป็นเหยื่อได้ง่ายยิ่งความรู้น้อย ยิ่งแบบไม่ค่อยได้อัปเดตความรู้เนี่ย พอไปกดเกิดอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมันมันแบบห้ามกดหรือว่ามันจะมีปัญหาก็กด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 ไปก็อาจจะเงินออกจากกระเป๋าได้ นะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันนี้ว่าไอ้เรื่อง digital divide นี่คือคนไม่มีเน็ตเล่นนี่มันจบไปนานละ แต่ digital inequality นี่คือคนมีสมาร์ทโฟนมี Android มี iPhone มีเน็ตครบทุกอย่างแต่ โอกาสตกเป็นเหยื่อไม่เท่ากันเพราะความรู้ไม่เท่ากัน นะมันก็เชื่อมกับคำว่าเทคโนโลยี risk ด้วย นะเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวนี้จะว่าไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือทุกข้อ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดมาเนี่ย
ครับ
คนจำเป็นต้องมีความรู้ก่อน
อืม
นะต้องเปลี่ยนจาก unknown unknown ไปเป็น unknown known หรือ known known ซึ่งเราจะพูดในข้อเจ็ดต่อไป คือเปลี่ยนจากความไม่รู้ไม่รู้เนี่ย คำว่าไม่รู้ไม่รู้คือ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร นะถ้าเรายังไม่รู้มืดบอดเลยเนี่ย เราไปคลิกนู่นกดนี่โหลดนั่นโหลดนี่อย่างเงี้ย นะไอความ digital inequality เนี่ย มันจะไปปะกับไอตัว risk พอดีเลย นะมันไปโดนกับ risk ตัวใดตัวหนึ่งในเจ็ดเนี่ยไอ impact ไอ consequence ในความพินาศมันก็มาเยือนละ นะมันจะเชื่อมกันแบบนั้นเพราะฉะนั้น คนเนี่ยจะต้องใฝ่รู้เรียนรู้ เราทำหนังสือ Cyber Mindset ออกมาเนี่ยเราอยากให้ทุกคนอ่าน นะเพราะถ้าไม่อ่านก็ไม่รู้ นะแต่ถ้าอ่านปุ๊บก็รู้อย่างแก๊ง call center เนี่ยถ้ารู้ไม่มีทางไปโอนเงินให้มันแน่นอนเป็นไปได้ยังไง นะที่โอนไปนะเสียเงินไปนั่นนะคือไม่เคยรู้ว่ามันเป็นหลอก แหมถ้าเรารู้มันหลอกเลยไปโอนเงินให้มันทำไม นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันประติดประต่อกันว่า Digital Inequality เนี่ยด้วยปรากฏการณ์เนี้ย มันทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมี risk พอมี risk มันก็มี impact มีความพินาศมีความเสียหายเข้ามานะเลยต้องบริหารความเสี่ยงว่าเราจะจัดการยังไงกับสิ่งเหล่านี้ นะทางแก้ก็คือการหาความรู้ใส่ตัวใส่หัวเราว่า อ๋อมันมีอย่างนี้มีอย่างนี้อัปเดตข่าวสารเข้าสัมมนาอะไรต่างๆเพื่อให้เราได้รู้เท่าทันไม่ต้องตกเป็นเหยื่อครับผม
ครับ ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนจะครอบคลุมในส่วนที่เจ็ดไปแล้วด้วยนะฮะ ว่าเป็นความเสี่ยงที่เจ็ด อาจารย์อยากจะขยายความเพิ่มเติมในส่วนของการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้เป็นยังไงบ้างไหมครับ
ทีนี้ขอทวนนิดนึงสั้นๆว่าคนที่พูดคำว่า unknown unknown เนี่ยไม่ใช่อาจารย์ปริญญาหอมเอนก
ครับ
แต่เป็นนายโดนัลด์ลัมเฟลซึ่งเป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสองสมัยติดกัน
ครับ
นะเขาเป็นคำพูดอมตะของเขาเลยอะ ว่า there are unknown unknown ในโลกนี้ นะเขาบอกสรรพสิ่งในโลกได้แบ่งทั้งหมดเป็นสี่ quadrant นะมี known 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 unknown unknown known แล้วก็ unknown unknown แล้วแกก็บอกว่าไอ้ unknown unknown เนี่ยคือมันน่ากลัวสุดละ เพราะเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าของกิจการ นะเป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าภัยที่มาถึงองค์กรเนี่ย มันกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอีกไม่นาน นะความล่มสลายที่เกิดขึ้นในธุรกิจ มันรออยู่ข้างหน้า แต่เรามองไม่เห็น นะอันนี้คือ unknown unknown บางทีเราคิดว่ามันยากมากเลย ที่จะเกิดโอกาสจะเกิดแทบไม่มีเลย แต่เมื่อวันนั้นมันมาถึงทำให้บริษัทเจ๊งได้เลย นะอันนี้เขาเรียกว่า Black Swan หงส์ดำ
อืม
นะ Black Swan เป็นหนังสือของนิโคลัสเอทาเลบ
ครับ
เขียนมาให้คน realize ว่า เราต้อง manage risk แบบ Black Swan risk management เหมือนกันว่า เราต้องมานั่งคิดว่าอะไรที่มัน โอกาสจะเกิดมันน้อย แต่ถ้ามันมาแล้วตุ้มเดียวเราไปเลยเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง concern แล้วเราอะไรที่เราไม่รู้เราจะเปลี่ยนมาเป็นรู้รับรู้ระดับหนึ่ง aware แล้วว่ามันมีตระหนักแล้วแต่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งก็ได้อย่างโควิดเนี่ยมันเป็น known unknown ป่ะ โควิดเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรารู้
อืม
นะเรารู้ละแต่เรายังไม่เข้าใจมันลึกซึ้ง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
นะเขาเรียกว่า known unknown ก็คือเรารู้ว่ามันมี
อืม อืม
โควิดแต่มันทำงานยังไง เราจะทำให้มันไม่เป็นโควิดกันเลยเนี่ยมันยังทำไม่ได้
อืม
นะแต่ถ้าเกิดคนคิดว่าไม่มีโควิดเลยไม่ต้องไปฉีดวัคซีนเลยอันนี้ คือ unknown unknown นะเราต้องแก้ตรงนี้ นะแล้วในเทรนที่เจ็ดเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า unknown unknown แล้วไงต่อเราไม่ได้บอกงั้นเราบอกว่า ในเมื่อมันมีโลกนี้มันมี unknown unknown มี known unknown อยู่เนี่ย เราจะต้องไปในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า cyber resilience
อืม
นะซึ่งมันคือ รากเหง้าพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงทางดิจิตอลขององค์กรที่เราเรียกว่า Digital Transformation
อืม
นะสมมติอย่าง เอ ซิด อย่างอสมท อยากจะทำ Digital Transformation โอ้โหทำ Big Data ทำ เอ ไอ ทำ Data Analytics นะจะ Blockchain จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะจะเดินจะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมว่า Security Privacy ต้องได้ด้วย
อืม
แล้วไม่ได้ได้ในระดับที่ว่า อ่ะแฮกกันทีก็แก้กันทีแต่ได้ในระดับที่ว่า
ครับ
stable นิ่ง sustain ไปต่อไปได้เรื่อยๆซึ่งตรงนี้ในทางศัพท์ทางด้านเทคนิคเนี่ยเขาเรียก
อืม
cyber resilience คือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่เจ๊ง
อืม
ไม่ล่มอ่ะเรายังสามารถจะ
ครับ
continue และไปต่อได้
อืม
นะแต่ cyber resilience มันจะเกิดขึ้นด้วยอะไร ด้วยเราต้องเปลี่ยนจาก unknown unknown ไปเป็น known unknown หรือ unknown known สักอย่างหนึ่งคือ เราต้องรู้กันว่า threat มันมีอะไรภัยมันมีอะไร
ครับ
เราต้องเตรียมการยังไง เพื่อไปสู่สภาวะ resilient ในที่สุด
ครับ
เนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่ขององค์กรในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดณวันนี้เลยว่า ต้องมุ่งหน้าไปสู่ Cyber Resilience ไม่ใช่ Cyber Security ครับผม
ครับแล้วก็มาสู่เทรนด์ที่แปดได้เลยนะครับอาจารย์เป็นเรื่องที่เป็นเอ่อเป็นภัยในมุมไหนฮะอาจารย์ที่เราจะต้องเฝ้าระวังในปีหน้าครับ
คือเทรนด์ที่แปดเนี่ยมันไม่ใช่ภัยหรอก นะมันเป็นเทรนด์ของการ improvement เพราะในใน top สิบ Cyber Security Privacy Threat and Trend เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่า บางอย่างมันไม่ใช่ threat แต่มันเป็นเทรนด์ นะคือ ทุกวันนี้เราเป็น ซี ไอ โอ เป็น ซี ไอ เอส โอ เป็นคน ไอ ที เป็น ไอ ที Director เป็น Security Professional อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องทำตัวให้เป็น value driven professional ด้วย นะเป็นมืออาชีพ ที่ ขับดันผลักดันด้านคุณค่าเห็นความสำคัญ ทางด้านคุณค่าคุณค่าของใคร คุณค่าของ business ที่เรา ไปทำงานกับเขาอยู่
ครับ
นะถ้ากลับกันเราเป็นพนักงานเขาเนี่ย เราทำตัวให้มีค่า
อืม
ต่อธุรกิจที่เรารับเงินเดือนเขาอยู่ นะให้เจ้าของเขาเห็นให้ผู้ถือหุ้นเห็นให้เจ้านายเราเห็นว่า อ่าเราเนี่ยสามารถจะช่วยเหลืออะไรองค์กรได้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง security พูดมาเราบอกว่า เราจะบล็อกอย่างเดียวเลย มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ละฉันอยู่ security เอาที่เวลาไปลงแล้วสั่งบล็อกบล็อกบล็อกให้หมด
อืม
บล็อกจนธุรกิจเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าเป็น value driven professional ไหม
อืม
คำตอบไม่ใช่
อืม
นะ value ไม่เกิดเพราะว่าธุรกิจไม่เดิน
อืม
value จะเกิดก็ต่อเมื่อต้องทำกำไรหรือมีรายได้เพียงพอ มีรายรับเข้า มันไม่ใช่ว่าชักหน้าไปถึงหลัง
ครับ
บดเงินกับพวก security ไปเยอะแต่ไม่ค่อยมีอะไรออกมาเป็นรูปธรรมเลย
อืม อืม
จนปีหน้าทางเจ้านายบอกไม่ให้เงินละเพราะว่า
อืม
you ไม่ value driven เลยอ่ะ you มีแต่ใช้ตังค์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม
skill ของ management เหมือนกันที่มันด้าน soft side นะ
ครับ
ไม่ใช่ด้าน hard skill อย่างเดียว
อืม
นะอันนี้ก็คือเรื่องราวของข้อแปดว่า ต้องทำ ทำงานทำตัวเราเนี่ยให้มีคุณค่ากับบริษัทที่เราทำงานอยู่แล้ว มันเป็นที่ประจักษ์ตอบโจทย์ทุกคนเห็นคุณค่าของเราหมดเพราะฉะนั้นเรื่องตกงานเรื่องโดนบีท งานไม่ขึ้นเดินไม่ขึ้นเนี่ยคงไม่มีเพราะว่า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่าเราทำอะไรอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับน่าสนใจมากนะฮะอันนี้จริงๆน่าจะใช้ได้กับหลายธุรกิจเลยนะฮะแต่ว่าเราไปกันต่อนะครับในส่วนของ เทรนด์ที่เก้านะครับเทรนด์ถัดไปตรงนี้เอ่อเรื่องราวเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
เทรนด์ที่เก้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ threat นะมันเป็นเทรนด์
อืม
แต่ว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็น threat ได้
อ๋อ
นะก็เลยบอกว่าโลก Cyber Security ที่เราคุยกันมาเนี่ย คุณโยคุยผมมาว่าเกินสิบปีแล้วนะ
ครับใช่ครับ
นะเราจะเห็นว่ามีแต่ผู้ชายถ้าสังเกต
อืม
จริงไหมคุณโย
ครับ
cyber hacker อะไรแล้วแต่เนี่ย คนทำงานด้านนี้
อืม
ผู้ชายเท่านั้นเลยถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องยอมรับนะ
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม
แต่พอมาวันนี้มันไม่ใช่ละ
ครับ
เราพบว่ามีนัก Security ที่เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
เข้ามาคือมันไม่จำกัดเฉพาะ male อย่างเดียว
อืม
female ก็ได้ ถ้าเรายังมีท่านที่ เป็น แอล จี บี ที จี แอล จี บี ที คิว อะไรเนี่ย
อืม
นะซึ่ง ก็สามารถเข้ามาในวงการนี้แล้วก็ทำงานได้อย่างดีด้วย
ครับ
นะแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมีความปราณีต มีพูดง่ายมีทั้งมีความเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอยู่ในบุคคลคนเดียวกัน
อืม
นะอันนี้เขาบอกว่าการที่มันมีคนหลากหลายแบบนี้ นะมีคนดำคนขาว นะมีคนหญิงคนชาย แอล จี บี ที คิว อะไรต่างๆเนี่ย มันกลับเกิดประโยชน์ขึ้นมากับองค์กร
อืม
เพราะว่ามันมีความแตกต่างทางด้านความคิดครับผม
ครับ
ทำให้ได้มีมุมมองที่มันหลากหลาย ตรงนี้ก็คือตัว D ที่อยู่ใน ดี อี ไอ นะ Diversity มีความหลากหลาย กลายเป็นดีไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นการที่ไป eliminate ไม่รับคนนั้นไม่เอาคนนี้เอาเฉพาะผู้ชายเอาเฉพาะผู้หญิงเงี้ยมันไม่หมดยุคละ
ครับ
จบละ
อืม
นะส่วน equity ก็คือคนมันต้องมีความเท่าเทียม
ครับ
นะถ้าเกิดคนในองค์กรมันแบบ มันต่างกันมากเหลือเกินคนนี้มี privilege อย่างนั้นคนนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้นั้นคนนี้กินอันนี้ได้คนนี้ไปนั่งตรงนี้ไม่ได้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำนะแล้วมันจะทำให้องค์กรมันทะเลาะกันต้องตีกัน
ครับ อืม
เกิดการเปรียบเทียบเกิดอิจฉาริษยาอะไรกันพวกเนี้ย
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นความเท่าเทียมกันในระดับนึงคือทุกคนมันจะเท่ากันหมดมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
พนักงานจบมาใหม่จะเงินเดือนเท่าเจ้าของหรือ ซี อีโอทำงานมา
อืม
ยี่สิบ ปีมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะแต่ความเท่าเทียมเราสามารถทำให้มันได้เท่าเทียมได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ทุกคนไปกดไอ้เครื่อง vending machine ได้เหมือนกันไปกดเตาบินกินได้เหมือนกัน
ครับ
นะทุกคนมานั่งตรงนี้ได้ มานั่งตรงนี้คือทุกคนใครมาถึงก่อนก็นั่งก่อน
อืม อืม
อะไรแบบนี้การ treat การให้ความรู้ใช่ว่าให้ว่าคนทำงานมาห้าปีสิบปี นะบางอย่างเราให้เพราะคุณทำงานมานานแต่บางอย่างทาวน์ฮอลล์คุณมาได้เลย
อืม
คุณจะอยู่มาสิบปีคุณโผล่มาเมื่อวานคุณมาได้เลย
อืม
นะคือ เราไม่อยากให้เกิดความแตกต่างกันมากนัก
ครับ
ในของคนในองค์กร
อืม
นะ อันที่สามคือตัว I ที่อยู่ใน ดี อี ไอ คือ inclusion คือการมีส่วนร่วม
ครับ
ถ้าเราจะทำงานกลุ่มก๊วน ซึ่งที่ professional หรือ คนทำงานกันมาสิบปียี่สิบปีสนิทสนมกันเด็กใหม่มาอยู่อีกกลุ่มนึง แต่คนที่มาไม่ได้อยู่แผนกเรา ไซโลแผนกใครแผนกมัน ไม่มี inclusion ผู้บริหารไม่มีการเอา เอาอ่าพนักงานมาบางบางท่านเป็น secretary เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม อืม
นะจัดงานทานข้าวกลางวัน meet Mister Secretary พนักงานทั่วไปก็สามารถมากินข้าวผู้บริหารเบอร์หนึ่งได้เพื่อ
ครับ
get feedback ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อาจจะไม่ได้ทำบ่อย แต่ว่าเราก็เห็นกันมากมายช่วงเวลานี้ว่าการให้พนักงานทุกระดับมีส่วนร่วมกับ กิจกรรมของบริษัท
อืม ครับ
ซึ่งเราเรียกมันว่า inclusion
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ดี อี ไอ diversity equity และ inclusion มันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่ ผู้บริหารทีม security ผู้บริหาร ไอ ที ต้องรู้แล้วก็ปรับตัวว่าโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว นะเราก็ต้องเปิดใจให้มันกว้างขึ้น นะให้มี growth mindset ให้มี empathy นะให้เข้าถึงหัวอก ความคิดหัวจิตหัวใจของคนที่ร่วมงานกับเราอะไรแบบนี้ครับคุณโย
ครับ
อันนี้คือเทรนด์ที่เก้าฮะ
ครับผมแล้วก็มาถึงเทรนด์ที่สิบนะครับแนวโน้มที่สิบครับจะเป็นในแง่มุมไหนครับอาจารย์ครับ
อ่าเทรนด์ที่สิบเนี่ยเราเคยนำเสนอไปแล้วขอพูด ไม่ยาวมากแล้วกันเราเคยนำเสนอไปหลายครั้งแล้วคือ เราอยู่ใน the age of information disorder คือทุกครั้งที่เราเปิดไลน์ขึ้นมาเปิดเฟซขึ้นมาสำนักข่าวอะไรก็แล้วแต่ Twitter ใครก็แล้วแต่ มันจะมีข้อมูลอยู่แค่สามประเภทที่เราจะเห็น นะ ข้อมูลแบบ fact finding เลยที่มันแบบดีๆเลยเนี่ย เขาไม่ได้ definition ไว้ เพราะมันเป็น information ที่ไม่ได้ disorder เป็น information ปกติ ที่ไม่มีพิษมีภัยเป็น fact ที่เราไม่ต้องมานั่งชัวร์ก่อนแชร์ fact checking ไม่ต้องนะเช่นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก หรือโลกกลมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว มัน มันจบในตัวมันมันรู้กันหมดแล้ว นะ แต่ถ้าเกิด information disorder นี่คือ information ที่มันผิดเพี้ยนที่มันผิดปกติ ที่มันบูดบูดเบี้ยวๆแต่ข่าวร้ายคือพวกเราอ่านทุกวันเลย พวกเราเสพทุกวันมันมีอยู่สามประเภท นะประเภทแรกคือ misinformation คือข้อมูลที่ผิดเลย เช่น คุณแม่ผมแชร์ว่า ถ้ากินสมุนไพรตัวนี้แล้วไม่ต้องกินยาความดัน แกก็แชร์ไปหวังดี ให้เพื่อนๆแกประหยัดไม่ต้องจ่ายค่า ยาความดัน ซึ่งอันนี้แกเข้าใจผิด จริงๆแล้วมันไม่มีข้อมูลนี้มันผิด ไม่ผ่านรายการชัวร์ก่อนแชร์ของโยแน่นอน อันนี้เรียกว่าข้อมูลผิดพลาดที่ถูกแชร์ไปโดย คนแชร์ไม่ได้ตั้งใจคุณแม่ผมไม่มีความผิดอะไร นะบางทีก็เรียกเป็น hoax H O A X โอ้แชร์กันใหญ่เลยห้ามทำคุณห้ามทำงี้ ห้ามกินได้กินนี่ ไม่มีสาระแห่งความเป็นจริงเลยอยู่ในนั้นเลย แชร์กันมาเป็นเดือนวนกันแล้วบางทีวนกันมาสองปีกลับมาวนอีกก็มี ในพวก hoax เนี่ยนะ สอง disinformation ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน ก็คือ ข้อมูลจริงแต่ถูกบิดออกมา ด้วยการมุ่งร้ายให้คนเสพแล้วไปเข้าใจไปต่างๆนานา เช่น ข้อมูลที่คนฉีดวัคซีนแล้ว dead มี แต่ dead ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่าไปฉีดนะยี่ห้อนี้มันห่วย
อืม
คนไม่ไปฉีด ก็เป็นโควิดแล้วก็ dead
อืม
นะทั้งที่ไปฉีดแล้วโอกาส ที่รอดมันสูงกว่า ไม่ฉีดเลยเนี่ยโอกาสตาย สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฉีดมันต้องดีย่อมดีกว่าไม่ฉีดอยู่แล้ว
ครับ
นะอันนี้มันก็คือสิ่งที่ เอาความจริงมาว่ากันก็จริง แต่ว่า หันเอาด้านไม่ดีมาพอคนไปเสพเขาเรียกความจริงครึ่งเดียว
อืม
ไอ้ disinformation เนี่ยคือความจริงครึ่งเดียว
ครับ
half truth
อืม
นะคนเสพไปเชื่อก็หลงไปก็เข้าป่าเข้าพงไปเสียชีวิตก็มี
อืม
อันที่สามอันนี้อันนี้หนักเลย
ครับ
ข้อมูลจริงแท้แน่นอน แต่เป็นข้อมูลที่แบบถ้าเปิดเผยมาแล้วเจ้าของข้อมูลเดือดร้อน
อืม
เป็นการใส่ไฟเป็นการบูลลี่เป็นการให้ร้าย malicious intent เอาข้อมูลเอาแอบโทรศัพท์คุยเขาแอบอัดคลิปมาเอาคลิปเข้ามาเปิดไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
คือ malinformation คือข้อมูลที่มุ่งร้ายไปที่บุคคลคนนั้นเลย
อืม
นะอันนี้เวลาเราเสพ ข้อมูลบางทีเราเจอ mal เจอ dis เราเจอ mis เราต้องแยกแยะให้ออกให้ได้ว่าอะไรเป็น mis อะไรเป็น mal อะไรเป็น dis แล้วเมื่อเรารู้ว่ามันเป็น dis เป็น mal เป็น dis เป็น mis เนี่ยเราก็โยนทิ้งไปเลย นะ
อืม
โยนลงถังขยะไปเลย เพราะว่ามันจะเสพทำไมมาจำทำไม
ครับ
หนักกว่านั้นบางคนนอกจากจะเชื่อแล้วยังแชร์อีกโหหนักก็ไปใหญ่
อืม
นะกลายเป็นแหล่งปล่อย อย่าเรียกว่า fake news เลย เรียกว่า ช่วยขยาย information ที่มันผิดเพี้ยนเข้าไปใหญ่
อืม
มันก็เกิดจิตวิทยาหมู่เกิดความเข้าใจผิดหมู่ ขึ้นมานะอันนี้ก็ไปหาอ่านใน
ครับ
paper ของ Claire Warden
ครับ
นะที่เขาเป็นคนให้กำเนิดในองค์กร First Draft แล้วก็ทำ paper ไว้ใน อ่า Council of Europe นะเรียกว่า Information Disorder เราไปหาดูครับก็เป็นอันเบ็ดเสร็จครบสิบเทรนด์พอดีครับคุณโยสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ครับผมก็น่าสนใจนะฮะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านถ้าเจอปีหน้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น รู้ว่าจะต้องเฝ้าระวัง รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงเนี่ย ถ้าฟังสิบอย่างนี้เนี่ยรับรองว่า จะรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ แบบที่มากในระดับที่ก็เพียงพอนะฮะ ที่เราจะได้มีเวลาในปีหน้านะครับ ไปเตรียมตัวรับ unknown unknown ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ท่านที่เพิ่งได้ฟังตอนนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมย้อนไปฟังอีก สองสาม ตอนก่อนหน้านี้นะครับ ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังอย่างละเอียดในทั้งสิบแนวโน้มนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณโยมคุณผู้ฟังครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ได้ที่ Spotify YouTube Google และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท